แปลงผักรวมก็คือทุกคนสามารถมาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ก็คือที่ทุกท่านยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ในอาคารตรงนี้นะครับ เราต่อยอดจากที่เราได้รับงบประมาณ 9101 เนาะตอนนั้นเราได้งบประมาณของเกษตรมาทำเป็นอาคารนะครับและอาคารนี้ก็ยังอยู่นะครับ ยังปลูกผักหมุนเวียนอยู่นะครับ เมื่อมีโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็มองว่าสถานที่เนี่ยมีความเหมาะสม แล้วสถานที่ที่ทุกท่านยืนอยู่เนี่ยก็เป็นสถานที่พื้นที่กลางของหมู่บ้านด้วย ท่านผู้ใหญ่ก็เลยมาพัฒนาเป็นสวนครัวกลางของหมู่บ้านนะครับ หลังจากที่ทุกคนสามารถมาใช้ประโยชน์จากผลผลิตได้แล้วเนี่ยเราก็มีการเก็บเมล็ดพันธุ์เนาะพอเราได้แล้วเนี่ยเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อขยายผลต่อยอดให้กับหมู่บ้านข้างเคียง หรือชุมชนข้างเคียงสามารถนำไปเพาะนำไปปลูกได้นะครับ ยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ จะเห็นว่าท่านผ่านมาเนี่ยท่านจะเห็นอบต.สุขเดือน5เนาะนะครับ ในส่วนของหมู่บ้านเองเนี่ยก็ได้ทำแผนของหมู่บ้านเพื่อที่จะเข้าไปในขอรับงบประมาณ ในการสนับสนุนเรื่องกิจกรรมปลูกผัก ทางองค์การบริหารส่วนตำบลสุขเดือน5เนี่ยก็ทำเป็นแผนในเรื่องส่งเสริมการปลูกผักโดย มีการทำเป็นถนนกินได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีเวลาก็สามารถแวะดูถนนทางเข้าอบต.ก็จะมีพืชผักสวนครัวอยู่ข้างทางนะครับ อีกหนึ่งอันก็คือทำเป็นศูนย์ เพาะ เมล็ดพันธุ์เพื่อจ่ายแจกนะครับของอบต.สุขเดือน5ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการขยายผล และสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือในส่วนของโรงเรียนแล้วก็วัดนะครับ เราก็จะมีการทำเป็นแปลงผักในโรงเรียน แล้วก็เป็นแปลงผักในวัดเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร วันนี้นอกจากพวกเราจะได้มาร่วมกันทำกิจกรรมปลูกผักสร้างแปลงผักรวมของชุมชนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการแบ่งปันผลผลิตที่เกิดจาก ในชุมชนของเราเนี่ยไปให้พี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ตอนนี้ในพื้นที่อำเภอเนินขามเนี่ยมีผู้ได้รับผลกระทบถูกกักตัวอยู่ที่บ้าน 14 วัน เรานึกดูคนกักตัวกินข้าวไหมคะ กินนะคะเขาก็ต้องกินข้าว3มื้อเหมือนเดิม แต่เขาไม่สามารถออกมาหาอาหารการกินได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ได้รับผลกระทบได้รับความเดือดร้อน ส่วนหนึ่งนะคะที่หมู่บ้านชุมชนทำได้นะ ก็คือเรามีพืชผลผลิตทางการเกษตร เราก็จะนำผลผลิตนี่แหละเหล่านี้นะครับ รวบรวมแล้วเราก็จะนำไปมอบกัน ทุกท่านก็จะได้ร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ โอเคเนาะพร้อมไหมคะ พร้อมอ่ะ